ตอนนี้อยู่แมคโครนะคะ ใกล้จะปิดแล้วเรามาช่วงสองชั่วโมงสุดท้ายนะคะ วันนี้มาซื้อของเพื่อไปเตรียมอ่าแพ็คห่อสังฆทานที่เราจะถวายพระสงฆ์วันงานบุญยายเฒ่านะคะ เยอะมาก
สามคัน
เดี๋ยวเราจะแพ็คขึ้นรถตู้ กลับ ต่างจังหวัดเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะไปซื้อที่เมืองอุบลแต่แบบ เดี๋ยวมันเที่ยวเข้าเที่ยวออกจะได้ จะได้ไปทำอย่างอื่นนะคะ ไปถึงก็เรียก แบบญาติพี่น้องมาแพ็คซอยกันนี่อย่างนั้นสิค่ะ ก็เลยซื้อไปเลยแล้วก็มื้ออื่นเขาก็สินั่งรถตู้คนนี่นี่แหละกลับไปนั่เบิ่มเบิ่มเลยเจ็ดแปดร้อยกิโลอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ เดี๋ยวไปแพ็คซอยกันค่ะ เนี่ยเราเฮานี่สิว่ามีเวลามาอีหยังตรงเนี้ย
สถานที่บ่สะดวก คือถ้าหนู
เราเราไม่ควรจะมาอยู่ตรงจุดนี้
ถ้าหนูมาเฮ็ดอยู่นี่เว้าง่าย
เฮาพวกเฮาต้องมาวางแผน
จริงๆ
ๆหนูหนูต้องขนครัวมาแม่นบ่แม่
ช่วยกันว่า เรื่องนี้เจ้ามีหยัง
ขนครัวมาบัดนี้คนมันก็หลาย
ในเซตอาหารก็คือพร้อมนำไป
มันก็จะ
ใช่หมายถึงว่าเออ
ลำบาก มัน
หมายถึงว่าพร้อมไปเขามีหน้าที่ถามเท่านี้
มันบ่แม่นคือ งานของแม่ที่ผ้าป่ามาอิหยังนั่นนะคะ
เออแบบสถานที่พร้อมยัง
คือคนมันสิหลาย เออ
ห้องน้ำพร้อมบ่อหย่างที่เขามีหน้าที่ถามแค่นี้แหละ เออ
คือหนูหนูก็สิเฮ็ดแล้วหนูก็สิขนมาแต่ว่า
อันนี้แต่ละคนนี่ก็สิยากคุยนำ
ใช่
นำหมู่ที่มา
แมนแค่ take care นี่ก็เมื่อยแล้ว
หมู่ไผหมู่ มันมันก็สิเป็นหมู่ไผหมู่มันมาก็ต้องได้เป็นมาแขกมัน
เอา
อืม
หมู่ไผ
เอาเอาจั่งซี้
เอาซ้ำเป็นของคน
คือ มันมีสองประเด็น อาทิตย์จะไปจ่ายตลาดเองจะซื้อเองเราให้หนูเฮ็ดหรือจะ
เออไม่เนาะจ้า
เออ
มา
ตัดเลยค่ะ
ตัด
ตัดตัดเลยก็คือระบุอาหารมาเลยแล้วก็จะ
โยนเลยค่ะ
จะไอ้นี่ให้
เอา นี่เรากำลังขนของกลับบ้านนะคะพอดีมาแวะย่งจังหวัดอุบลนะคะ มาซื้อของส่วนที่เหลือนะคะเมื่อวานเข้าไป ซื้อจากกรุงเทพแล้วกันน้องๆกับพากันขนมาจากไอ อ่ากรุงเทพเป็นรถตู้นะคะก็ได้อยู่ประมาณนึง เนี่ยเขามาซื้อเพิ่มนะคะ เดี๋ยวคนกลับไป อันนี้เป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่ากับ
น้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าหรือน้ำ
น้ำผลไม้ แล้วเรากับแม่จะขับกลับยังไง <laughs> สิไปฮอนแล้วจะรวยวะเนี่ย
ใช่
ยางแบนไหม
แล้วว่ามันต้องแบนแล้วไหมคะ
ใช่เหรอใช่ไหมอ่ะโอ้ยหน้าเงืองเลยอ่ะ หน้ารถเงืองเลย อ๋อควรที่จะเติมไหม ไม่แต่ว่าสภาพเราเนี่ยควรจะเติมไหม เนาะ ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูข้างๆข้างในก็เต็มเนี่ยพี่น้อง
แหวบ
แน่นเลย แน่นปะ ไม่ใช่ไหลปะเนี่ย
จะอยากแล้ว
อยากมันไหล อยากมันไหลเนี่ย เออโอ้ยโอเคค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ถ่ายถ่ายรูปด้วยหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป
มาแม่ขึ้นรถ
ไปกินทุเรียนต่อจ้ะ
เออ
กินทุเรียนต่อ
ไปไปไปเมื่อเมื่อขับรถ เจอกันนะคะพี่
ได้ค่ะ
จะไปไปค่ะว่าเป็นยังว่าเป็นยัง ถ่ายรูปปะคะ
เอาเลยค่ะ
เรียกเขียนไป
วัดมือสั่น
ค่ะขอบคุณนะคะ
พี่สาวขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
เอ้าโชคดีไปแค่โชคดี เออมีห้าสิบกว่าแล้วเนี่ยห้าสิบสอง
ตอนที่มาตอนนั้น ก็ยัง
ตอนนั้นน่าจะผอมกว่าตอนนี้ จริงๆอันนี้น้ำหนักน้ำหนักขึ้น โอเคเจอกันค่ะ
มีน้ำมีนวล
มาเดี๋ยวเรา เดินทาง วันนี้ต้องเป็นโชเฟอร์เองนะคะ
ไปเลยนะ
เพราะว่าแม่ขับรถมาจากนาจะหลวยมาครับอยู่สนามบินอุบลแล้วก็พอตอนกลับก็ต้องกลับกันสองคนก็ต้องแบบเป็นโชเฟอร์ให้แม่ไหมคะ แต่ไม่ค่อยขับรถแบบว่าของหลายขนาดนี้มีแต่แบบบ้านรถเปล่าๆแหละค่ะแค่สองคนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วไป ขับไปนาจะหลวยเนี่ยเราจะเป็นเยี่ยงไร
Let's go
เอาใจช่วยเลยพี่น้อง
ไม่เอามือถือ
ไม่ไปเลยค่ะ
ไปเลยเหรอ
จ้ะ
มือถือเรานะ
บ๊ายบาย <laughs> มือสั่น
ใช่ โอเค
ตัด
บอ
มันก็รู้ตำดาตำดอก
อุ้ยแม่ รถหนักแห้งอ่ะ
ไม่
บ่เคยขับรถหนักขนาดนี้แม่แค่รถซื่อๆก็หนักแล้วแม่
อืม
โอ้ยตาย
นักบ่
รถรถเงิงหน้าด้วยนะคะทุกคนมันเงิงค่ะมันเงิงตอนนี้หน้ารถมันหงนขึ้นวสันเนี่ยแม่
ไม่ มันหนักเนาะ
โอ้ยสิพาเขาปีนบนเนี่ยน้ำแม่ขนน้ำแม่พี่น้อง
มันก็เป็นเดี๋ยวค่อยไป
โอ้จะเป็นนายผู้กินทุเรียนเด้อเหม็นเด้อ
ถ่ายรูปบ่เดี๋ยวนี้ ถ่ายวิดีโอนำบ่ ห่วยคนบ่ได้กินข้าวเที่ยงเด้อค่ะ หิวข้าวเด้อค่ะ
หิวแล้วล่ะจนบ่หิวแล้วตอนเนี้ย ข้าแต่ยังซื้อของจนบ่หิวแล้ว
ใส่ สิมี บ่มีสายจ้ะสายใส่ที่ไหน อืม
ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเรา เจอกันที่บ้านนะคะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว ไปฮอดบ้านกับสิค่ำคือเก่าอีกแล้วโอ้ยชีวิต บ่เคยฮอดตอน ก่อนตะเวนตกดินจักเทื่อ
ลดลง
ถุงน้ำดำมาลงอยู่บอกไปเบิ้ง
เอาลงค่ะ กำลังขนของลงกันนะจ๊ะ
นี่บ่น่ะ
แมนแมน มันต้องเปิด เปิดประตูหลังพูดละต้องเปิดประตูหลังเด้อ
เปิดจังไดล่ะ แม่นต้องเปิดทางหลังหุ่นอ้วน
เปิดค่อยๆเด้อเธอมีของพังเทลงหันเด้ ได้วะล่ะ
ได้เลย โอ้
สิเอาลงจังไหนล่ะบัดตอนนี้
ได้ล่ะ อันไหน
นี่ถุงบักไงนี่แล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเทละแพ็คดูเอาเทละแพ็คมันสิแตก
อ่ะอันอันนี้
อย่าเด้อรถเด้
อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ของใส่
อ อ่ะมันเป็นอีหยัง
อันนี้แล้วน่ะเนี่ยสิแพ็ค
นี่บ่
สำหรับรับแขก
อ๋อ
มันเอามันคือเฮีย
เอานดนดนด
มันคือเฮียลงมาล่ะ
นด ฮะ
มันคือเฮียลงมาอันนึงบักหลายยิบไปนะเร็ว
เอาไปในลูกนี่นี่นี่
เออเออเออไปไปเลยลูกเอาไปกองไว้ด้วยกันนะ
เอาไปเลย มาซอยหลองพ้นอันนี้นี่อันแผ่นน้ำนี่ไปไว้ ได้ล่ะเอาลงไหนบ่ยาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมัน มันคือกระจายกระจายกันอยู่ล่ะเนาะบัดนี้ โอ้ใช่ใช่แม่เดี๋ยวนะต้องเอาออกวาง วางไว้นี่ก็ได้แม่วางไว้นี่สิได้หู เอาไว้ไว้มุมนี้ก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอา ยังบ่รู้ว่าอันใดเป็นอันไหนนะเพราะว่าเอา เอาออกมาจากแมคโครแล้วก็เอาใส่ถุงมานั่นนะ ซื้อถุงดำใส่ดิ ต้องมานั่งเบิ่งอีกเทื่อนึงอ่ะ โอ้ยคือเก่งแต่ว่าพูดนิดหน่อยเนี่ย เอามันเฮียออกบ่ อ๋ออันนี้มันเลยมู ปรับได้บ่ปรับบ่ได้บ่
เข้าได้นะสิปั๊บบอกเขาเอา เดี๋ยว
ฮะ
เอาบอบอ
เอาลงทั้งปุ่นบ่
ปั๊บบอกลงเอาลงข้างหลังเอานะแมน
อ๋อแมนอยู่มันสิเอาออกเดี๋ยวบ่ปรับปรับได้บ่บ่
จะมาเดี๋ยวอันขยับอันถุงก่อน
น่าจะพอเท่าเท่าที่ เท่าที่เคยสัมผัสนะ
บ่เกี่ยวกับเม่นเลยค่ะ
ครับ
เม่นก็ยังเอาแต่ราคา นิดให้แต่ตัวเด็ก
แต่แต่แต่เมียนของแม่ว่าอันกันเองก็ยัง
ก็ยังเนี่ยเด็กหน่อยมัน
จัก
อ่า
ยังจมเลยมาแม่ รับ
จัก
ให้หนูหน่อยแต่มันว่าจังสีหนูสิเหลือจักบาทมันมาดอกไม้ไปสร้างมาแต่เชียงใหม่มันมา
ละจักหมื่นแม่นละจักหมื่น
อ่า วันนี้ชาวคณะช่วยกันแพ็คชุดสังฆทานนะคะ โอ้ย ใครอะ
หัวเนี่ย
เป็นยัง
ใส่กิ๊กเลย
อะไรอะ
หน้าผาก
โอ้ย
ใส่
ไหวบ่จ้าไหวบ่ ไหวไหวคือเสียงคอยแท้
ก็ไว้กับไว้หัว
เออ
ไว้ก็ได้
เอาไหวก็ได้ มีไหวก็ได้พ่อ
เป็นการฝึกสมาธิด้วย บ่ได้มันสิลงไหม
ไม่ยิ้มใส่กล่อง
บอกน้ำมูนะ
ไป
เอาน้ำมูบ่ได้มันสิลง
แม่ง่วงแล้วบ่ ง่วงแล้วบ่
ว่าง่วงแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดดึง
ใส่ใส่สะก่อน
โอ้น่ากะนั่งสั่ง
นั่งอะไรด้วยไปนอนถึงลงอีกยางอยู่
เธอไป
อ๋อ โอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ อนุโมทนาสาธุจ้ามาซอยกัน
ไป
จัก
ฮะ เอากำลัง ฟังทางนี้กำลังผูกกันค่ะกำลังผูก
เทออกใส่ไหมทำไมอ่ะโอ้มีแนวเฮ็ด มีแนวเฮ็ด
สำเร็จค่ะ ผลงานของพวกเราทุกคนนะคะ ได้บุญกันทั่วทั่ว
แต่เก้าอี้
เก้าอี้กับเต้นค่ะ
เอาเก้าอี้กับเต็น
เก้าอี้นี่จังไหน
สองร้อย
ตัวเยอะบาท
มีอยู่สองร้อย
เอาบาทหนึ่งซัมโมหันละ โอ้ตัวนี้บ่แม่นกรรมการเด้อว่าไม่ใช่บาท
ลอยละลอยอยู่บ่
ลอยต่อลอย
อืม
มันมันเสียหายก็จะค่อยซื้อแทนเพราะว่ากัน
คือว่าเพิ่นเอาของไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยโกเนาะ
ตัวละบาทบ่
ประกลับมากัน
โอ้ก็แล้วแต่หมู่เจ้า
เอากระถามตัวในห้องโมโหเนี่ย
เอาน้ำกันก็ได้แล้วแต่
เอาตัวละบาทนั่นล่ะเออ
สมุเขานั่นล่ะ
เอาซัมโมล่ะ
ตีร่วมใจกับมันเต็มนะ
ครับ
อันนี้เขียนไว้
คัน กันกับว่าหยังคันมันมาครบเนาะ
เขียนไว้ให้ สองหัวเลย
ซุ่มนั้นเขาเอง
สั่นมันสิ ถ้ามันเสีย
มันทีจะได้ถึงเอา
ประมาณวันที่ยี่สิบ
ร้อยพันเลยบอกกัน
คนละ
ได้
แม่น
วันที่ยี่สิบสามแล้วค่ะครบแล้ว
ครบพอดี
แต่ว่าเบิ่งอยู่ในเฟซไปซื้อกระเบื้องซื้อน้ำมาเฮ็ดบุญว่า
เออ
เพิ่นหารถสองแถวหน่อยนี่หาให้เพิ่นนี่
โดยสารคน
มีที่ละของอาข่อย
โดยสารคนเข้ามาในวัดแล้วก็กลับไปเข้ามาละ
อืม
โดยสารคน
สองอันก็พ่อเนาะ
บ้านมีหมองนั่ง
อันไป
สองบ่น่าสิพ่อได้แม่
เพิ่นสิอัน
คิดว่าจะสี่หา
หน้าแต่บ้านแสนมาบ้านละทรงเบิด
ต้องหลายขั้นอยู่เด้
สั่งอย่าง
พอกินหาบ่เห็นเลย
สั่งรถกระป๋องอยู่กรุงเทพแถวไอ้
ไกลโวด
หกล้อ
หน้ามากี
หกโลหน่อยห้าบทของลุงเหลี่ย
สามล้อมันสิเสี่ยงไปบ่
บ่
สามล้อก็เสี่ยงไปบ่นี่
เสียง
เสี่ยง
เนาะ
โอ้ยแมนอยู่
รถเสื้อมันรถเอง
สามหล่อบ่ได้ดอกมันไปสุกกันที่
มีบ่เนาะ
จ้าเอ๋
เหมือนเวลาหน่อย
จ้าเอ๋
จะเอ๋
ไปลูกไปมองเบิ่งนะก้า
เฮ้ยจะมึงคักแม่
เสียงอย่างนี้
ตัวแตก
ป้า
เอาจอย
คุณให้จ้อง นั่น
ทางเส้นนี้มันบ่ทะลุ บ่ทะลุบ้านบุญธรรมบ่เนาะ
ทะลุหน้าพญายหงส์หอดอยู่แล้วมาหักทางพอดี โอ้ยมันมาที่สู่ทางคอนกรีตตัวนี้ได้
แม่หน่อยแถวบันปูบันปูแสน
ผู้ไฟรถคันนี้คือสูง
สูงอยู่แล้ว
โอ้ตายขนาดไม่ได้ใส่ขนาดนี้นี่ โอ้ไปปั๊บลงอีกเด้อนี่เฉพาะเขากดใส่เด้อ
เมื่อเมื่อนั้นแห้งของขนของหนัก
ขนาดไม่ได้ขนของเลย
เออวัดเท่านี้มีธรรมาสบ่ วัดเท่ามีธรรมาสบ่
<laughs> เอาอุตส่าห์นั่งอยู่ในโฮมดีๆ <laughs> เอาไปตามไป อะไรอ่ะ มีมีร่มอยู่ดีๆ
อยากนอน
แล้วน่ะมันยังไงมันอยากรู้คนไทยหน่อย
คุณเพิ่ง
แม่แม่ค่ะเป็นคน
รอข้างหลังนี่อะไรล่ะ
เป็นแค่ประธานสงฆ์คือ
เอาห้องหน่อยที่ล่ะ พูดไงเนี่ย
เก้า สิบสิบเอ็ดโอ้คุณแม่เขียนไว้นี่สิบเอ็ดโดนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ที่นี่
แปดเก้า เก้าไหม อีกที่บ่เห็นอีก
นี่บอก
นี่บอก
มาถึง ก็บอกเขียน มาเขียนต่อกันเลย
พระอาจารย์เสนอเลยนะ นี่
อ้าวพูดแล้วล่ะ
ระวังขาหายนะคะท่านผู้ชม ขาหายข่อยสิหัวเบิ่ง
มึง น้องอายไผ มึงบ่ตัดผมให้พ่อ
ตาสั่งเด้อเมาย่านไหนตัดแต่ผมกัน แม่นเอียงเลยกันตัด นี่ล่ะไอ้ตะคนนี่ล่ะนี่น่ะ เมาย่านได้กับตัดแต่ผม
เออ เสียใจ ถ้าพม่าเขายากไหมเขาเปลี่ยนเขาข้างทั้งหลาย เราต้องการลานมันกว้าง จะเป็นจุดเด่น เราหายอยู่ว่าง กลับไปครับ อยู่ข้างหลังดีดเป็นแบบนี้ฮะเบียดมันอีกอะไรมาได้คือข้างนี้บ่ได้มันต้นต้นอยู่นี่ มันสิแบบ
เดี๋ยวเบิ่งเรื่องเรื่องของของนี่มาตั้งอยู่ที่นี่
แม่นถูกต้อง
ถึงรูปอะไรที่นะ
คือคือบ่อยากให้ลำนี่นะหมายถึงว่า
เนี่ย
เอาใหญ่ได้อยู่นี่ครับ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวนะ ตาย แม่ว่าแม่จะทำตรง
นี่ป่ะนี่จะบอกมาจากไหนนี่
<laughs> ฝากด้วยเด้อ เชขออนุญาตขึ้นไปก่อนละค่ะ
จังสันเนาะ
โอ้ยายหมายเราดีใจได้ตาย
นี่ป้ายชื่ออาตมาแต่ก่อนนะนะ
ยายหมายว่าในที่สุดก็สำเร็จบอกมาสอบไม่ใช่หมาย บอกมันต้องไปชื่อมันมาก่อน
แมวมาจากแมวมาจากที่ไหน ตั้งแต่หาหาเนี่ยนะ
โอ้ยหมายว่า ผู้โดยสารมาดี
โอ้จังสันเลย
เรา ว่าในที่สุดก็สำเร็จมันว่าเราเจ๊บอกเอาไป
เกือบสิบปีเลยค่ะ
เออ ไม่ธรรมดา ตอนอยากกลับนะ อยากดูแลนะ
นางลงมาเดียวบน เสียงมันยังว่าโอ้ยมันยังเวียน ตาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เริ่มแล้วไปเก้ามอนแล้วครับ ครับไปไปที่ผมหรอกพอที่ผมพอว่าผมกับพี่ผมไปตอนรับ
มีจราจร
ต้องประสานประสานไอ้อปพลได้
ใช่ใช่
อ๋อ
หมายถึงวันนี้เหรอคะ
ใช่
ใช่นี่แหละค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะก็
เพื่อ
ถึงออกมาช้าก
เป้าหมายเพื่อ
พระเทพพระอาจารย์
ไม่ต้องการ
อ๋อจะไปเรียนเชิญอย่างเป็นทางการ
อ๋อเหรออ่าไหนไหนการ์ดมีนะมีการ์ดอะไรไม่ต้อง
ตั้งใจไป
ดีแล้วดีแล้ว
ว่าเอ้าท่านไป ราชการทาง
บ้าน
บอกว่าเออบ้านลุงข้ามมาทันเอ้า
บ้านลุง
ก็คือฝั่งทางนู้นก็จะปิดถ้าฟันดงก็สู้คกหน่อยค่ะ ถ้าไปเข้าสองทางต่างคนต่างมาจะเป็นอัมพาตแน่ๆก็เลยว่าจะผลักทางนู้นมาเข้าทางนี้ด้วย
ซี อี โอ หลังงานภายในเห็นว่างานไปคนมาหลายๆมันสิล่องโตเลย อะไรคนสวย โอ้ย คนสวยก็ไลฟ์สด เวลาเข้าเรียนยังแบบวางแผนไว้ปุ๊บมีอะไรจังว่าอาจารย์เป็นว่างแล้วคุยกับคนในนั้นแล้ว
ลูกใหญ่ๆไม่ใช่ลูกเดียว
เก็บไปอีกเป็นอย่างลูก
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำ
มาอีกหลายค่ะ
ซ้ำไม่อัด
ทีนี้มาอีกหลายอันอยู่ค่ะ
เจ็บซ้ำไม่อัดแผ่นหนึ่งอ่ะ
ถ้าไม่อัดแผ่นหนึ่งเมตรยี่สิบ
อ่ะเมตรยี่สิบเออนั่นแหละ
พอแล้ว
ตายงง
ใช่ต้องกลับไปแล้วแหละ โอ้ยก็ได้แล้วเนาะ
สวยเลย
สวยเลยชอบชอบ
ใต้ผมแก้ปัญหาให้เพราะเจ้าตั้งซ่าผมรับปากว่าเจ้าตั้งซ่าเห็นว่าเจ้าจะรูปเดียวได้เนี่ยไร้ไร้ตังไร้ขวางได้รูปเดียว
ลูกพี่แตก
มันก็ตามรูปหน้าใต้ส่งไปเลยนั่นนั่น
มันก็เห็นแต่ในไลน์เนาะลูกใหญ่มันก็ว่าเห็นเนาะ
ขันเอากล้องผมไทยตั้งแรกนี่ผมมาในแก้มมันอีก
อืม
แล้วนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ค่ะ
มันน่าเกลียด
เอาลงใส่ล่ะ นี่แหละค่ะกลางเลย คนหลายเด้พี่ไอ้ บอบอถนนอย่าพึ่งค่ะเพื่อมีรถผู้ใหญ่เข้า มองนี้ล่ะมองนี้บ่ได้เอาลงอีกบ่
สามไปลงสาม ลงสามไปลงหกสาม
แมนอันนี้ตั้งไปเลยค่ะ
เอามาซะก่อน เอาลงนี่เราไม่ใช่
โอ้ยทายอยู่ทายอยู่ ทายอยู่นี่เห็นสัตว์คือหยังเนี่ย
ใหญ่สาม กำลังทำงานอยู่
เออได้ยินหอดเสียงนี่ไหม
นี่หนุ่มมาน้ำปนจักแม่ใส่ห่าน
ไปแล้ว
ข้ามไฟย่านตายกัน
ย่านตายอยู่ครับ
ขับขับรถย่านตาย
ค่ะพาไปยีค่ะมีงานเดี๋ยวพาไป
หายใจบ่หอดท้องพาเรียนแปด
หาคุณกูซ้ำแต่นานกูว่า
ดอกไม้
โอ้ยแต่กันบ่ได้ยิน